ต่อมานะครับโจทย์ข้อนี้ พิจารณาวงจรไฟฟ้าดังรูป ขนาดความต่างศักย์ระหว่างจุด A และ B มีค่าเท่าใด สิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือความต่างศักย์ระหว่างจุด B แล้วก็ A ใช่ไหม งั้นโจทย์อะมันต้องการให้เราคิดว่าถ้าเกิดว่าเราโวลต์มิเตอร์มาต่อขนานกับจุด B แล้วก็จุด A โวลต์มิเตอร์จะอ่านค่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ ค่าที่มันอ่านได้นั่นแหละครับ คือคำตอบ โอเคไหม การคิดหาความต่างศักย์ของโวลต์มิเตอร์ เราจะต้องหาจากสูตรสูตรนี้ นั่นคือซิกมา E เท่ากับซิกมา R คูณ I บวกด้วยโวลต์มิเตอร์ จุดที่เราสนใจ สอง จุด นั่นก็คือจุด A แล้วก็ B โอเคนะครับ แต่ถ้าว่าซิกมา E เนี่ยเราพอหาได้ R เนี่ยเราก็พอหาได้ ส่วน I เนี่ยมันจะต้องเป็น I ที่เป็นซิกมา I ก็คือ I ในวงจรทั้งหมด เรานำมาคิด ตัวเนี้ยเราต้องหาซะก่อน มันจะหายากสุด I หรือซิกมา I เราจะหาได้จากซิกมา E ก็คือแรงเคลื่อนไฟฟ้าทั้งวงจร ส่วนด้วยซิกมา R ก็คือผลรวมระหว่างความต้านทานในวงจรทั้งหมด ก่อนที่เราจะหา เราจะต้องสมมุติทิศทางของกระแสไฟฟ้าอ้างอิงซะก่อน สมมติพี่สมมติทิศนี้แล้วกัน ทิศนี้เป็นทิศอ้างอิงก็เออเซลล์ไฟฟ้าอันใดให้กระแสไฟฟ้าทิศทางตรงข้ามกับทิศเนี้ยเป็นลบเสมอ เซลล์ไฟฟ้านั้นเป็นลบ เซลล์ไฟฟ้าใดให้ทิศทางทิศเดียวกับกระแสไฟฟ้านี้ เซลล์ไฟฟ้านั้นเป็นบวก โอเคนะครับ ทิศเหมือนเป็นบวก ทิศตรงข้ามเป็นลบ แต่ถ้าว่าในวงจรเนี่ยมันมีเซลล์ไฟฟ้าอยู่กี่เซลล์นะสามเซลล์ก็คือเซลล์สิบสองโวลต์ เซลล์สี่โวลต์ แล้วก็เซลล์สองโวลต์ จากนั้นเราก็มาพิจารณาแต่ละเซลล์ เซลล์สิบสองโวลต์เนี่ยขั้วนี้เป็นขั้วลบขั้วนี้เป็นขั้วบวก กระแสไฟฟ้าจะไหลจากตรงนี้ มานี่ ทิศทางมันจะเป็นอย่างนี้ ทิศทางเดียวกันไหมครับ ทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิบสองโวลต์จึงเป็นบวก โอเคนะครับ ทันนะ ต่อมาสี่โวลต์ เราก็มาพิจารณา ตรงนี้เป็นบวก ตรงนี้เป็นลบ กระแสไฟฟ้าจะไหลอย่างนี้ ทิศทางตรงข้ามใช่ไหม เมื่อทิศทางตรงข้ามสี่โวลต์เนี่ย เราเราจึงใส่ลบสี่ โอเคนะครับ แล้วบวกด้วยอะไร ต่อมาเซลล์ไฟฟ้าอีกก้อนหนึ่ง อันนี้เป็นขั้วลบ อันนี้เป็นขั้วบวก ทิศทางของกระแสไฟฟ้าของเซลล์ก้อนนี้ จึงไหลอย่างนี้ ซึ่งทิศเนี้ยมันทำไม มันทวนเข็ม แต่ของเรามันตามเข็ม ทิศตรงข้ามใช่ไหม เมื่อทิศตรงข้าม ไอ้เจ้าสองโวลต์เนี่ย จึงกลายเป็นลบสอง โอเคนะครับ ต่อมาเราก็จะมาหาอะไรต่อ เรามาหาซิกมา R ต่อ ซิกมา R ก็คือเราต้องหาความต้านทานในวงจรทั้งหมด แต่โจทย์ใจดีครับ ให้ความต้านทานต่อกันแบบอนุกรม เพราะฉะนั้นซิกมา R จึงหาได้จากการนำ R แต่ละตัวมาบวกกันเลย สาม โอห์มใช่ไหม ใส่ สาม บวกกับ หนึ่ง โอห์มใช่ไหม ใส่ หนึ่ง แล้วก็ สอง โอห์มใช่ไหม ใส่ สอง สี่ โอห์มใช่ไหม ใส่ สี่ ซิกมา I จะมีค่าเป็น สิบสอง บวกลบสี่ บวกลบสอง มีค่าเป็น หก ส่วนด้วย สาม บวกหนึ่ง บวกสอง บวกสี่ มีค่าเป็น สิบ ค่าที่ได้มีค่าเป็น ศูนย์จุดหก แอมแปร์นั่นเอง ค่าที่เราหาเนี่ย คือค่าอะไรครับ ค่าที่เราหาเนี่ย มันคือค่าของ I ตัวนี้นั่นเอง เราได้มาแล้ว เมื่อเราได้ I แล้ว ให้เรามโนครับ ให้เรามโนว่าอะไร ให้เรามโนหาทิศทางของไอ้เจ้า กระแสให้ไอ้เจ้าวงจรไฟฟ้าที่ต่อขนานกับโวลต์มิเตอร์ หาวงจรของเซลล์ไฟฟ้าที่ต่อคร่อมขนานกับโวลต์มิเตอร์ ให้เลือกมาหนึ่งเซลล์ สมมติพี่ขอเลือกสองโวลต์แล้วกัน โดยทิศทางที่มันต่อต่อกับโวลต์มิเตอร์จะมีทิศทางอย่างนี้ เส้นเส้นนี้ ไล่มา ผ่านตัวต้านทาน ผ่านเซลล์ไฟฟ้า ผ่านตัวต้านทานอีกตัวหนึ่ง ต่อมาเราก็มาเขียนซิกมา I ก่อนที่เราหาได้ เนื่องจากว่าซิกมา I เนี่ย มันมีทิศทางอย่างนี้ใช่ไหม เวลาที่มันเคลื่อนที่เข้าไปในในเส้นเนี้ย มันจึงเคลื่อนที่อย่างนี้ เห็นสีแดงอันนี้ไหม ลูกศรสีแดงเนี่ย หมายถึงทิศทางของซิกมา I ในวงจร มันก็จะเคลื่อนที่อย่างนี้ต่อ แล้วมันจะเคลื่อนที่ในโวลต์มิเตอร์จากจุด B ไปยังจุด A ใช่ไหม สังเกตจุด B ใช่ไหม ผ่านโวลต์มิเตอร์ไปยังจุด A เพราะฉะนั้นจุด จุดที่เราต้องการจะหาเนี่ย คือจุด B ไป A โวลต์มิเตอร์จึงเป็นโวลต์มิเตอร์จาก B ไป A นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อมาซิกมา I เอ้ยขอโทษครับ พูดผิดซิกมา E ซิกมา E หมายถึงอะไรซิกมาซิกมา E หมายถึงแรงเคลื่อนไฟฟ้า ก็คือสองโวลต์ แต่ถ้าว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าอันเนี้ยมันให้ทิศซึ่งมีทิศทางตรงข้ามใช่ไหม มันให้ทิศกระแสไฟฟ้าที่ทางตรงข้าม เมื่อทิศทางตรงข้ามกับกระแสไฟฟ้าหลัก E ในที่เนี้ยจึงมีค่าเป็นลบสองโวลต์ใช่ไหม จึงกลายเป็นลบสอง โอเคนะครับ เท่ากับซิกมา R ซิกมา R ในที่เนี้ยหมายถึงผลรวมของความต้านทานทั้งหมดในวงจรที่ต่อกับโวลต์มิเตอร์ณจุดจุดนี้ ซึ่งก็คือ หนึ่ง โอห์มกับ สอง โอห์ม บวกไป หนึ่ง บวก สอง คูณ I I คือซิกมา I ซิกมา I เราหามาได้แล้วคือ ศูนย์จุดหก ต่อมาเราก็มาคิด หนึ่งบวกสองเป็น สาม สามคูณ ศูนย์จุดหก มีค่าเป็น หนึ่งจุดแปด ข้างนี้ใส่ลบสอง บวกด้วย วี บี เอ ย้ายข้างให้เหลือ วี บี เอ แค่ก้อนเดียว วี บี เอ ก้อนเดียวใส่มา หนึ่งจุดแปด ฝั่งนี้เป็นบวก ย้ายไปฝั่งนู้นเป็นลบ ก็เป็นลบสอง ลบ หนึ่งจุดแปด ซึ่งมีค่าเป็นลบ สามจุดแปด คือค่าของ วี บี เอ แต่โจทย์หาจุด A ไป B ใช่ไหม เพราะฉะนั้นโจทย์ต้องการให้เราหา วี เอ บี น้องครับ ถ้า วี บี เอ มีค่าเป็นลบ สามจุดแปด เพราะฉะนั้น วี เอ บี จึงมีทิศทางตรงข้าม จึงมีค่าเป็น สามจุดแปด โอเคนะครับ ตอบข้อสอง นั่นเอง เรียบร้อยแล้ว